คนไข้ท่านนี้ก็พิเศษนะครับ พี่ต้นคาซ่านะครับ พี่ต้นมีไขมันสะสมที่เปลือกตาบนมากกว่าคนในอายุเดียวกัน ก็เลยทำให้เปลือกตาบนของพี่ต้นมีความหนาตัวขึ้น แล้วก็มีความตุ่ย มีความบวม เลยทำให้รู้สึกเหมือนตาปรือๆแล้วก็ง่วงนอนอยู่ตลอดเวลานะครับ อันดับต่อมาคือมีไขมันสะสมอยู่บริเวณ
ถุงมากถุงใต้ตา
พี่ต้นมีถุงใต้ตา
ใต้ตาซึ่งอาจจะเกิด
ตรงเนี้ย
น่าจะเป็นกรรมพันธุ์
จากการพักผ่อนน้อย พอถัดจากตาลงมานะครับ จะเห็นว่าใบหน้าตรงกลางของพี่ต้นค่อนข้างที่จะยุบตัว แต่พอกระดูกตรงนี้มีการทรุดตัวลงไป ผิวหนังบริเวณนี้ก็เลยตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงนะครับ จะเห็นว่าใบหน้าตรงนี้พี่ต้นไม่ได้มีไขมันสะสมเหมือนกับเคสอื่น แต่เป็นลักษณะของความหย่อนคล้อย แล้วพอถัดลงมานะครับ จะเห็นว่าพี่ต้นมีกระเปาะแก้ม แล้วก็กรอบหน้าไม่ชัด ดังนั้นนะครับ การวางแผนการรักษาของพี่ต้นก็จะแตกต่างจากเคสอื่น
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะหัตถการเนี่ยมันเรียกว่า Endolift
เช่นกันนะครับ อันดับแรกอยู่บริเวณตรงดวงตาตัวนี้เลยนะครับ
อันนี้คือเยอะเลยนะ
พลังงานต้องสลายไขมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กระชับผิวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าแก้มสลายไขมันสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระชับผิวก็กระตุ้นคอลลาเจนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดลงมาตรงมุมปากนะครับ ตรงนี้ไขมันสะสมก็เยอะ แต่ถ้าจะสลายไขมันอย่างเดียว แล้วก็ไม่สร้างคอลลาเจนเลย ผิวพี่ต้นตรงนี้ก็ไม่กระชับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เน้นทั้งสองอย่างเลยนะครับ คือสลายไขมันไปด้วยครึ่งนึง แล้วก็ให้มันมีความกระชับผิวไปด้วยอีกครึ่งนึง แล้วก็ลงมาเป็นบริเวณเหนียง
เรารู้สึกว่าเนี่ย
แล้วก็คางสองชั้นแต่ของพี่ต้นนะครับ
โอเคมันมัน
เราจะยิงไฟเบอร์ตรงๆ ทะลุจากผิวหนังข้างบนเราลงไปเลยนะครับ ไปจนถึงชั้นไขมัน เพื่อให้เกิดเป็นแท่งของโปรตีน แท่งของการสร้างคอลลาเจนขึ้นมา แล้วเจ้าแท่งตัวนี้ครับ เขาจะเกิดการกระชับ แล้วก็เกิดการกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ยุบผิวพี่ต้นลงไปให้บริเวณใต้คางเนี่ยดูยุบลงไปนะครับ ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ เป็นแค่การวางแผนการรักษา แล้วก็วางแผนการยิงเลเซอร์แค่เฉพาะของพี่ต้นท่านเดียวนะครับ ดังนั้นคนไข้ สอง ท่าน สาม ท่านที่เข้ามาปรึกษาการทำ Endolift การวางแผนการรักษาจึงแตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นถ้าท่านไหนนะครับยังไม่มั่นใจว่าจะต้องรักษาด้วยวิธีไหน หรือว่าคุณหมอจะยิงพลังงานขนาดไหนนะครับ แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำหัตถการ Endolift นะครับ